ทุกคนมาดูสายนอน นอนก็เป็นตาตายคักเว้ย
ฮะ ผู้ใดตาย ฮะ อิหยังเกาะ เฮ้ย มาหาลักทายกันเด้อ กำลังนอนอยู่ ฮ่า หลับต่อกันดอก บ่ไหวแล้ว ฮ่า หลับในแล้วบัดนี้ ฮะ เสียงแหบ มื้อคืนไปร้องเพลงมา
เอ้า เจ้าใช่ปะ อยู่บ่ได้แหละ ทางนอกมันเหม็น อีกระสวยมันทางกักโพด กินอะไรก็ไม่รู้ นอนอยู่ท้ายพัดลมอะ โอ้โห อือหือ บ่อยากนอนนำหมู่เว้ย อยากไปทางนอกเว้ย ผู้ใดมาน่ะ ยาย โอ้ นึกว่ายายยง โดนละยายยงบ่มา เพิ่นเปิดประตูแล้ว ออกไปทางนอกกันนะวะ เปิด ถ้าบ่เปิดก็เอาดังยู้ออกไปได้ปั๊บ <coughs> ไปไหน ไม่มี ไม่มีอะไรมาส่ง ไม่มีเลย ไม่มี เฮ็ดจั่งใดมันจั่งได้ขึ้นซาเล้ง เอ้า รถดับ <coughs> โอ้ย คอแหบ ออกไป <coughs> เสียงบ่มี โอ้โห เข้ามาข้างในเร็วลูกมา <coughs> เข้ามาข้างในเร็ว บ่บ้านไปขี่ซาเล้งนะยาย เฮ้ย นั่งกันดอก มา มา เข้ามาห้องแอร์ดีๆ เดี๋ยวมาเร็วๆ มานอน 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 ไม่น่าปลุกเลย มานอนเหมือนเดิม มาเร็ว มานอนเร็ว มาเร็ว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  สวยค่ะ สวยค่ะ เออ บ่มานะมึงเนาะ ไปนอนให้เขากันดอก มีผัวกับผัวโหดหวย อยากไปนั่นอยากไปนี่ โอ้ย เสียงแหบเด้ พักผ่อนกันดอก นอนกันบัดนี้ ฮ่า มาหาถ่ายกันเด้ อยากอายคือกัน
นอนเลยลูก มึงเป็นหยังมาหน้ามึงนี่
เจ้า ข้าวจ้าว ข้าวจ้าว เจ้าครับ หายแล้ว มันไปแล้วลูก นอนเลยมันไปแล้ว จะไม่ห่วงมันนะ มันไปแล้วนะ โอ้นอนเจ๊ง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 